นะครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ ยามตอนนะครับเนาะเนี่ยมาปลูก ที่ พัฒนาการห้าสิบสามนะครับเนาะ นี่เป็นปลูกนอนตัดสูงตัดปลายนะครับ เป็นนอนน้ำว่าหรือว่ากล้วยอองนะครับเนาะ ที่ปลูกไปนี่นะนะครับ ที่จึงต้องแต่งปลายน้อยหน้ามันอาจจะขังหน่อยนะครับเนาะ พื้นที่ตอนแรกปลูกสี่คูณสองพอดีบางส่วนมัน มันปลูกไม่ได้นะครับเนาะเลย ขยับแทรกจัดในพื้นที่ให้มันเต็มนะครับเนาะ มันจะเป็นน้ำด้วยนะครับนะ ปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ ดินค่อนข้างดีนะครับ จมเลยตะกี้นะครับเดินไปเดินไปนี่เป็นมุมด้านหลัง ในกรุงเทพก็มีปัญหาเรื่องของผักตบชวานะ นี่บัวลอยนะครับเนาะบ้านเขาก็ ถ้าเป็นพะเยาก็ไปสารบัวลอยนะครับเนาะ เนี่ยหนักขนาดเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น เนี่ยหนักขนาดนะครับนี่ น้ำเสียตัวนะครับเนาะ อันนี้เป็นแห่มุมหนึ่งนะครับ นี่ไม่ได้ตัดใบนะครับไม่ได้ตัดใบเนาะเนี่ย กล้วยนี่ไม่ได้ตัดนะครับ ฝั่งนี้ก็แต่งไปส่วนหนึ่งละนะครับ น้ำต้องฮดนะครับเนาะช่วงแรก นี่เป็นกล้วยเก่าที่บนอยู่อยู่ใน นี่ของเปิ่นอยู่แล้วนะครับ นี่จะเป็นแหมุมหนึ่งเนาะนะครับ ขุดแต่เจ้านี่นะครับ ขุดนอใหม่ๆก็มาปลูกเลย นะครับ ปลูกเวลาปลูกกล้วยเขาต้องแบบขุดไม่ต้องลึกแต่ได้ครับ แล้วก็เหยียบโคนแน่นๆนะโคนตัวนี้เนาะ ตัดโคนนี่เหยียบแน่นๆเลยนะครับไล่ขึ้นมานะ ถ้าปลูกระยะหนึ่งถ้าหน้าบ่ถึงอะใบพวกนี้มันจะเฉา ใช้คัตเตอร์ตัดเลยก็ได้นะครับ ตัดสั้นๆเลยนะครับเนาะ ที่เป็นกล้วยน้ำว้า หรือว่ากล้วยอ่องนะครับอันนั้นหมุมพุทธะ ปลูกร้อยเจ็ดสิบสองนอนะครับ กล้วยเวลาปลูกสี่คูณสี่เท่ากับ หนึ่งไร่ เท่ากับหนึ่งร้อยนอนะครับเนาะแล้วก็ อันนี้จะเป็นนอหูกวางนะครับเนาะนอหูกวาง นะ ดูลักษณะ นอ ในการคัดนี่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เขาจะบอกคุดนอตอนที่เขา ต้องตัดกล้วยกันนะครับเนาะมันมันจะกลน นะครับ กล้วยปกติที่เปิดปลูกเพื่อการค้าการขายนี่จะประมาณสัก นี่นะครับ สองคูณสองไรละสี่ร้อยนะครับคุ้มหญ้าตัวนะครับเนาะ นี่ก็ ฝั่งนี้เซตละได้เหลือ ห้าสิบปลาย นี่นะฮะ อันนี้เป็นมุมแห่งมุมหนึ่งเนาะ นั่นนั่นนั่น นะครับเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ตัวอีกก่อนครับสวัสดีครับ